การให้อภัยคือการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทราบแต่ไม่ให้ นี่คือซีรีส์ที่นิยามคำว่าให้อภัยแต่ไม่ลืมได้แบบแท้จริงค่ะทุกคน กยองซอง creature คือซีรีส์ที่เสียดสีและตอกย้ำความเจ็บปวดความอาฆาตแค้นของชาวเกาหลีที่มีต่อญี่ปุ่นแบบแท้จริงเลยค่ะทุกคน กยองซอง creature ถ่ายทอดเรื่องราวสภาพสังคมนะคะของเกาหลีในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศมหาอำนาจค่ะ แล้วก็เกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ใต้อาณานิคมของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งบอกเลยว่าในฐานะมหาอำนาจญี่ปุ่นกดขี่ประเทศในอาณานิคมได้แบบโหดร้ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งเรื่องราวในซีรีส์ก็มีบางฉากที่เคยเกิดขึ้นจริงๆนะคะ แต่ว่าซีรีส์เนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมาก ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่ามันส่งผลต่อสภาพจิตใจของชาวเกาหลีมากๆค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวจริงๆจะไม่มีสัตว์ประหลาด แต่ก็มีการทดลองมนุษย์ที่โหดร้ายมากๆค่ะทุกคน และเรื่องราวที่ฟิล์มจะเล่าต่อไปนี้นะคะ คือเรื่องราวของหน่วย 731 ค่ะ ในซีรีส์เราจะได้เห็นตัวเลขแบบนี้ ซึ่งก็หมายถึง unit 731 นั่นเอง ซึ่ง unit 731 หรือว่าหน่วย 731 เนี่ยคือห้องแลบที่ทดลองมนุษย์ที่โหดร้ายมากๆเลยค่ะในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เรื่องราวในซีรีส์ไม่ได้อธิบายตรงนี้ไว้นะคะ เพราะมันค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากๆ นอกจากว่ากล้องเนี่ยจะพาคนดูไปเห็นนะคะ ตัวเลขนี้ที่ติดอยู่บนศพก่อนที่จะมีการเล่าว่ามีตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ เดินทางจากประเทศจีนเมืองฮาร์บินมาสู่กยองซองประเทศเกาหลีใต้โดยทางรถไฟ นั่นก็เพราะว่าหน่วย 731 นะคะ ตั้งอยู่ในเขตการปกครองของญี่ปุ่นในประเทศจีน ที่เมืองผิงฟาง ฮาร์บินเฮยหลงเจียง แล้วก็แมนจูกัว ปฏิบัติการทดลองทั้งอาวุธชีวภาพ สารเคมี เชื้อโรคร้าย วัตถุระเบิด อาวุธสังหาร แล้วก็มีการทารุณกรรมหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ซึ่งการทดลองนี้นะคะ จะทดลองกับมนุษย์เป็นๆสดๆ แบบที่ยังมีชีวิต แล้วก็ยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน ซึ่งมนุษย์ที่เอามาทดลองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นนักโทษค่ะ เป็นผู้บริสุทธิ์ที่ไม่รู้อะไรหรือว่าไม่มีผลประโยชน์อะไรกับญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก็จะถูกจับมาเป็นนักโทษ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ มีการประเมินว่าในสมัยนั้นเนี่ยมีนักโทษที่ถูกนำมาทดลองเนี่ยถึงจำนวน 400,000 คนเลยทุกคนแบบโหดร้ายมาก และแลบการทดลองนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ในจีนค่ะ เพราะว่าเกาหลีก็โดนไปด้วย รหัสปฏิบัติการทดลองกับมนุษย์สดๆเป็นๆเนี่ยนะคะ จะเรียกว่ามารุตะค่ะ ซึ่งก็แปลว่าท่อนไม้นั่นเอง ซึ่งในซีรีส์นะคะก็จะมีการพูดอยู่บ่อยๆค่ะ แล้วก็เรียกชาวโชซอนที่ถูกทดลองเนี่ยว่าท่อนไม้ เพื่อด้อยค่าแล้วก็ทำลายความเป็นมนุษย์ของเหยื่อ รวมถึงการปลุกใจทหารของญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่จะให้มองว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนแล้วแต่ว่าเป็นท่อนไม้ แล้วก็เรียกแลบทดลองนี่ว่าโรงเลื่อยค่ะกลัวมากซึ่งฟิล์มจะบอกเลยว่าการทดลองแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ ยิ่งอ่านยิ่งหดหู่ค่ะ เช่น ถ้าเกิดว่าต้องการวิจัยสมองของมนุษย์ นักวิจัยก็จะให้เจ้าหน้าที่นะคะ ออกไปหาตัวอย่างที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับการทดลองนี้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะคะ จับนักโทษไว้ ส่วนเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็ใช้ขวาน เลยค่ะ ซึ่งเป็นการทำโดยที่นักโทษยังมีสติอยู่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการผ่าตัดจากคนเป็นๆ แล้วสมองนะคะ ก็จะถูกแยกออกมาแล้วก็ถูกส่งให้นักพยาธิวิทยาค่ะ จากนั้นก็จะนำร่างนะคะ ส่งไปที่เตาเผาศพค่ะ และที่หดหู่สุดๆนะคะ เท่าที่เราเคยอ่านมาก็คือการทดลองเพาะเชื้อซิฟิลิสทุกคน อันนี้น่ากลัวมาก โดยการบังคับให้นักโทษชายแล้วก็นักโทษหญิงที่ติดเชื้อนี้นะคะ มาอยู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็บังคับให้นักโทษชายแล้วก็นักโทษหญิงเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กัน ซึ่งถ้าใครขัดขืนก็จะถูกยิงทิ้งนะคะ ซึ่งหลังจากเหยื่อติดเชื้อนะคะ พวกเขาก็จะทำการชำแหละเหยื่อนะคะ ในระยะฟักระยะต่างๆ เพื่อศึกษาอวัยวะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ ในแต่ละช่วงเวลาของโรค ซึ่งอวัยวะเพศหญิงนะคะ ที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะถูกเจ้าหน้าที่นะคะ เหยียดหยันค่ะ แล้วก็เรียกว่าซาลาเปาไส้แยม ทุกคนน่ากลัวมาก มีวันหนึ่งค่ะ มีนักวิจัยคนหนึ่งมีกำหนดที่จะต้องทำการทดลองมนุษย์เป็นๆนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังมีเวลาเหลืออยู่ เขาแล้วก็สมาชิกหน่วยอีกคนนะคะ จึงชวนกันไปที่ห้องขังหญิงค่ะ เพื่อทำการข่มขืนนักโทษหญิง ส่วนสมาชิกอีกคนนะคะ เข้าไปที่ห้องนักโทษหญิงจีนห้องข้างๆ ซึ่งเธอเคยถูกใช้ทดลองแล้วนะคะ ในการทดลองกัดด้วยความเย็นทำให้นิ้วของเธอเนี่ยขาดไปหลายนิ้วค่ะ แล้วก็กระดูกของเธอเนี่ยก็เป็นสีดำ เนื้อของหญิงสาวชาวจีนคนนี้เน่าเปื่อยหลายส่วนเลยค่ะ รวมถึงอวัยวะเพศของเธอด้วย เจ้าหน้าที่หน่วยคนนั้นก็เลยเปลี่ยนใจค่ะ ใครชอบอัปเดตเกี่ยวกับสื่อบันเทิง หนัง ซีรีส์ หรือว่าอนิเมะ กดติดตามช่องฟิล์มแชร์ไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าฟิล์มยังมีเรื่องราวอีกเพียบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ